สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ หกสิบสอง ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่า อ๋อ นั่นก็ปกติแหละ คนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ สอง ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลย ปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บ เหยียบเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ในหนึ่งซองในหนึ่งกล่องนะซึ่งมีทั้งหมดห้าซองเนี่ย ดิฉันทานแค่สามซอง ที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองอนิดนึง มันเหมือนกับว่ามันไม่กล้า มันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้ วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนอะว่าหากว่าท่านอะไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูล แล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ สี่ห้า เดือนแล้ว อาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็น มันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลย ก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะ ลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ ดิฉันประทับใจในตัวดีบูล ดีบูลดีจริงๆค่ะ
ชื่อสุรศักดิ์ชุมคงนะครับ ผมอายุ หกสิบแปด แล้วครับ ปีนี้ หกสิบแปด ปีแล้ว แล้วจากการที่ ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะ มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่านะ แล้วหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะ บังเอิญผมมีดีบูลอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ พอรุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากกินข้าวแล้วผมก็ใช้ดีบูลเนี่ยกินเข้าไปหนึ่งเม็ดนะแล้วใช้เวลาแค่กินไปสามวันเท่านั้นนะ ในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยนะครับ แล้ว มันหายเป็นปลิดทิ้งนะ ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูลเนี่ยดีจริงๆยอมรับเลยว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ แล้วก็อยากจะเผยแพร่นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่า สินค้านี้ดีจริงนะครับเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผมนะแล้วในกรณีที่ ใครมีปัญหาเจ็บเข่าเหมือนกับผมนะก็ฝากไว้ว่าให้ เอาดีบูนเนี่ยไปใช้นะครับรับรองว่าจะได้ผลนะครับ และไม่ควรที่จะ เขาเรียกว่า ถ้ามีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะมีปัญหาในการที่จะเยียวยานะถ้าเหมือนผมเนี่ยว่าผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะผมหลังจากกินข้าวผมก็กินดีบูนเข้าไป เออแค่สามวันนั้น เห็นผลเลยว่า อาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลย ใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะผมขอแนะนำเลยดีบูนนะ รับรองได้ว่าดีจริงๆเพราะว่าผมใช้มาแล้วมันมันเห็นผล
ดิฉันชื่อสัตชัดวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อาชีพเป็นพนักงานบัญชีค่ะ อายุ ห้าสิบหก ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆมันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆมันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ย อาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้ใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะ ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดแล้วเราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลย เอ้ย มันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้สองซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็ เอ้ย ทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินกินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไปหกกล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็นแค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมดหกกล่อง อาการปวดหายหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะค่ะ ดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ อาการปวดของเราหาย เราถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆ เราประทับใจการเดินเหินหรือการนั่งนานๆ เพราะปกตินี่เป็นคนที่ชอบตัดหญ้าเอง สามารถตัดหญ้าได้ ตัดหญ้าที่บ้านได้เองหมดเลยอะค่ะ มันยอดจริงๆนะคะ ดีบุญผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุย่างเข้า หกสิบ ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูล สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูลต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโกเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโกเลจินและดีบูล เมื่อการทานโกเลจินและดีบูลเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ยหายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณสามอาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ และก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ หลังจากนั้นมาดิฉันก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูลนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ย ในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ย แต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูลเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะ จะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบูลหรือโกเลจินก็ตามเนี่ย เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลย ถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผล และเห็นผลเฉียบพลันเลยนะคะ สองตัวนี้ดีมาก อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ ถ้าให้คะแนนนะคะสำหรับดิฉันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คะแนนเต็มร้อยดิฉันให้ร้อยเลยค่ะ ดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นในดีบูลและโกเลจินเลยค่ะ ท่านจะได้ประสบความสำเร็จในการที่รักษาซ่อมแซมร่างกายของท่านอย่างแน่นอน ขอยืนยันค่ะว่าทั้งโกเลจินและดีบูลนี้ดีจริงๆค่ะ